เนื่องในโอกาสใกล้วันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคม ครูก้อยวาดพระพันปีหลวงให้รับชมนะคะ พระพันปีหลวง พระนามเดิมปัจจุบันก็คือจอมพลหญิง จอมพลเรือหญิง จอมพลอากาศหญิง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์มีพระนามเดิมว่าหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ กิติยากร เป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิด 12 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2475 ปัจจุบันอายุ 91 ปี บิดา พระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถ มารดา หม่อมหลวงบัวกิติยากร พระราชกรณียกิจของพระองค์ทรงมีมากมาย ครูก็จะคัดมาให้เฉพาะที่เด่นๆนะคะ เป็นผู้อนุรักษ์ผ้าไหมไทย ชุบชีวิตด้านสาธารณสุข ดำริโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ต่อลมหายใจโขนให้คงอยู่สืบไป สืบสานพระราชปณิธานธรรมราชินี ทำนุบำรุงศาสนาต่างๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู และซิกข์ เพราะทรงถือว่าศาสนาต่างๆ มีความสำคัญเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนเช่นเดียวกัน สานต่องานศิลปาชีพเผยแพร่ผลงานประณีตศิลป์ สร้างฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริเป็นศูนย์เรียนรู้การเกษตรครบวงจร หล่อเลี้ยงชีวิตเกษตรกรไทย พระเมตตาด้านสังคมสงเคราะห์ ส่งเสริมการศึกษาของเยาวชนให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียม ปัจจุบันโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระองค์มีจำนวนทั้งสิ้น 948 โครงการ สมเด็จพระบรมราชินีพันปีหลวง ถือเป็นพระแม่แห่งแผ่นดิน พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจในการส่งเสริมคุณภาพชีวิต อาชีพและความเป็นอยู่ของบุคคลผู้ยากไร้ และประชาชนในชนบทห่างไกล โดยเสด็จพระราชดำเนินตามพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ไปทั่วทุกแห่งหนในแผ่นดินไทยนี้ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงริเริ่มก่อตั้งโครงการหลวงต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จึงทรงริเริ่มโครงการให้ราษฎรโดยเฉพาะชาวนาในท้องถิ่นชนบท ทำอาชีพเสริม โดยใช้เวลาว่างจากการทำไร่ทำนามาทำงานศิลปาชีพ จนราษฎรเหล่านี้มีความรู้ความสามารถในการผลิตงานศิลปหัตถกรรมเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศไทยและระดับสากล พระคุณแม่ของฉันนั้นมากนัก เพื่อลูกรักให้ที่พักพิงอาศัย ช่วยสั่งสอนอบรมบ่มกายใจ เป็นผู้ให้ไม่คิดรับกับลูกยา ชาตินี้คงแทนคุณไม่หมดแน่ เพราะว่าแม่มีพระคุณอันสูงค่า ให้ความรักกำลังใจใฝ่ศรัทธา ให้ปัญญาให้วิชาสารพัน พระคุณแม่ของฉันนั้นยิ่งใหญ่ ท่านผู้ให้อุทิศทุกสิ่งสรร ถนอมเลี้ยงเฝ้าดูลูกผูกชีวัน แม่กีดกันภัยทุกอย่างให้ห่างไกล